วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆค่ะ เป็นเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เอง
ครับ สปปลาว
ใช่ค่ะ คือพอพูดถึงลาวในอดีตเนี่ยภาพจำของหลายคนอาจจะเป็นเรื่องสงครามอินโดจีน
อือหือ ภาพที่ค่อนข้างหนักเลยนะครับ
หนักมากค่ะ โดยเฉพาะภาพของการเป็นประเทศที่เอ่อถูกทิ้งระเบิดหนักที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลย พื้นที่หลายแห่งนี่เต็มไปด้วยหลุมระเบิด
ครับ
แต่ภาพที่เราจะคุยกันวันนี้มันกลับตาลปัตรไปหมดเลยค่ะ จากสมรภูมิรบในวันนั้นกำลังจะกลายเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะ แต่มันคือการพลิกวิธีคิดเลย
พลิกวิธีคิดยังไงคะ
คือเป็นการมองพื้นที่ที่คนอื่นอาจจะเห็นว่าเป็นคำสาปจากประวัติศาสตร์ แล้วก็มาตั้งคำถามว่า เราจะเปลี่ยนคำสาปนี้ให้เป็นพรได้ยังไง
อืม
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ เลยลึกกว่าแค่การสร้างโรงไฟฟ้า แต่มันคือการที่ลาวกำลังพยายามเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ และเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองบนแผนที่โลก
จากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล
ใช่ครับ ไปสู่การเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน
การเปลี่ยนคำสาปให้เป็นพร ชอบคำนี้มากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำสาปที่ว่านี้กันก่อน ในบทความที่เราได้มาตัวเลขมันน่าตกใจจริงๆ
ครับ
เขาบอกว่าช่วงสงครามมีการทิ้งระเบิดลงในลาวเกือบ สาม ล้านตัน มันเยอะขนาดไหนนึกภาพไม่ออกเลย
เป็นตัวเลขที่มหาศาลครับ และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ ระเบิดจำนวนมากมันไม่ระเบิดในทันที
อ๋อ
กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ยู เอ็กซ์ โอ หรือระเบิดที่ยังไม่ระเบิดตกค้างอยู่ใต้ดินทั่วประเทศมานานหลายสิบปี
โห
มันไม่ใช่แค่อดีตที่เจ็บปวด แต่มันคืออันตรายในชีวิตประจำวันที่ขัดขวางการทำเกษตร การสร้างถนน หรือการพัฒนาใด ๆ ก็ตามในพื้นที่เหล่านั้นมาตลอดเลยครับ
แต่ในข้อจำกัดทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ของการเป็นประเทศแลนด์ล็อกหรือไม่มีทางออกสู่ทะเลเนี่ย ดูเหมือนลาวจะมีไพ่ใบสำคัญอยู่ในมือเหมือนกันนะคะ
ครับ
คือประเทศเขามีพื้นที่กว้างใหญ่มากนะ กว่า สองแสนสามหมื่น ตารางกิโลเมตร แต่ประชากรมีแค่ เจ็ด ล้านกว่าคนเอง
และที่พื้นที่อันกว้างใหญ่นั่นแหละครับ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติมหาศาล
มีอะไรบ้างคะ
มีทั้งแร่ทองคำเหล็กถ่านหิน เกลือโพแทช แต่ที่สำคัญที่สุดและเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ก็คือแหล่งน้ำจืด
อืม
และภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง ซึ่งเหมาะกับการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำและพลังงานลมมาก นี่คือขุมทรัพย์ที่รอวันเปลี่ยนประเทศอย่างแท้จริง
แล้วดูเหมือนว่าความต้องการใช้พลังงานในประเทศเองก็กำลังโตแบบก้าวกระโดดด้วย
ใช่ครับ
ดิฉันไปเจอตัวเลขที่น่าสนใจมากในบทความเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าในลาว เขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสี่ นำเข้ากันอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน คัน
ครับ
แต่คาดว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะพุ่งไปเกือบ สองหมื่น คัน และปี สองพันยี่สิบหก อาจจะถึง สามหมื่น คันเลย มันโตเร็วมาก
ตัวเลขนี้สะท้อนภาพใหญ่ได้ดีมากครับ มันบอกเราว่ายุทธศาสตร์ด้านพลังงานของลาว ไม่ได้มองแค่การผลิตเพื่อส่งออกอย่างเดียว
แต่ความต้องการในประเทศเองก็สูงมาก
ถูกต้องครับ ความต้องการใช้พลังงานสะอาดในประเทศเองก็กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งยิ่งทำให้แผนการพัฒนาด้านพลังงานทั้งหมดนี้มีความสำคัญและเร่งด่วนขึ้นไปอีก
ความต้องการที่พุ่งขึ้นขนาดนี้ทั้งในประเทศและจากเพื่อนบ้าน คงกดดันให้รัฐบาลต้องวางยุทธศาสตร์เรื่องนี้อย่างจริงจังเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
เห็นในบทความพูดถึงนโยบายใหญ่ของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวด้วยค่ะ
ครับ ในเอกสารโครงการการเมืองฉบับล่าสุด ที่สหายทองลุนศรีสุลิตนำเสนอเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบหก นี่เอง แกนของมันชัดเจนมาก
คืออะไรคะ
คือการพัฒนาเศรษฐกิจที่ต้องไปคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่าเศรษฐกิจสีเขียว และเศรษฐกิจหมุนเวียน
อ๋อ
โดยมีหัวหอกคือการผลิตพลังงานสะอาดจากทุกแหล่งที่เป็นไปได้ ทั้งน้ำ ลม แสงอาทิตย์ เพื่อเป้าหมาย สอง อย่าง คือใช้ในประเทศและส่งออก
การส่งออกนี่ดูจะเป็นเป้าหมายที่ใหญ่มากเลยนะคะ เขาตั้งเป้าไว้ขนาดไหนคะ
เป้าหมายชัดเจนและท้าทายมากครับ คือเราตั้งเป้าจะส่งออกพลังงานไฟฟ้าให้ได้ประมาณ สองหมื่น เมกะวัตต์ภายในปี สองพันสามสิบ
แล้วใครจะมาซื้อพลังงานมหาศาลขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หนึ่งแห่งในไทยอาจจะผลิตได้ประมาณสัก สองถึงสามพัน เมกะวัตต์
อ๋อ
แปลว่าเป้าหมายของลาวก็เทียบเท่ากับมีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่มากๆ แบบ เจ็ดถึงสิบ แห่งเลยทีเดียว
โอ้โห
ส่วนคำถามที่ว่าใครจะซื้อ คำตอบก็คือประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนทั้งหมดนี้แหละครับ
อืม
ตอนนี้มีเทรนด์ที่ชัดเจนมากคือ นักลงทุนต่างชาติทั้งจีน ญี่ปุ่นเกาหลี ยุโรปอเมริกา กำลังย้ายฐานการผลิตอุตสาหกรรมหนักๆ มาที่เวียดนาม ไทย มาเลเซีย
อ๋อ พอโรงงานอุตสาหกรรมย้ายมาความต้องการใช้ไฟฟ้าก็ต้องพุ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว
ถูกต้องครับ สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เลย ในบทความอ้างคำพูดของรองนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่บอกว่า ตอนนี้อาเซียนเป็นภูมิภาคที่บริโภคพลังงานสูงเป็นอันดับ สี่ ของโลก
อันดับสี่ของโลกเลยเหรอคะ
สองพันสามสิบ เราต้องการการลงทุนด้านพลังงานอีกอย่างน้อยปีละ สองแสนล้านดอลลาร์ เพื่อให้มีไฟฟ้าพอใช้
โห
มันเหมือนมีdemand มหาศาลรออยู่แล้ว ซึ่งลาวที่กำลังสร้างตัวเองให้เป็นแหล่งพลังงานสะอาด ก็เลยถูกมองและวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นเหมือนแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนั่นเอง
พอพูดถึงการลงทุนระดับนี้ แน่นอนว่าต้องมีผู้เล่นรายใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งในบทความก็ชี้ชัดไปที่จีนที่เป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งในลาวอยู่แล้ว
ครับ
ด้วยมูลค่าเป็นหมื่นล้านดอลลาร์ ผ่านโครงการเกือบพันโครงการ
ครอบคลุมทุกอย่างจริง ๆ ครับ ตั้งแต่เหมืองแร่ เกษตรกรรม โครงสร้างพื้นฐาน ไปจนถึงดิจิทัล
อืม
แต่โครงการที่ถูกพูดถึงมากที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ก็คือโครงการที่เกริ่นไว้ตอนแรกเลยครับ
โครงการพลังงานลม
ใช่ครับ โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมขนาด หกร้อย เมกะวัตต์ ในภาคใต้ของลาว โดยบริษัท Power China
ดิฉันทึ่งกับโครงการพลังงานลมนี้มาก ตรงที่มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่เป็นการแก้ปมในอดีตด้วยการเอาพื้นที่อันตรายมาสร้างอนาคต
ครับ
ในมุมมองของคุณ อะไรคือมิติที่สำคัญที่สุดของโครงการนี้คะ ระหว่างมิติทางสัญลักษณ์ กับผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมครับ เพราะจริง ๆ แล้วสองมิตินี้มันเสริมกันอย่างแยกไม่ออกเลย
ค่ะ
ในมิติเชิงสัญลักษณ์เนี่ย การตัดสินใจสร้างโครงการพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน บนสมรภูมิรบเก่าที่เต็มไปด้วย ยู เอ็กซ์ โอ มันคือการประกาศที่ทรงพลังมากครับ
อืม
เป็นการบอกกับคนในชาติและกับโลก ว่าเราสามารถเปลี่ยนบาดแผลในประวัติศาสตร์ ให้กลายเป็นแหล่งของความเจริญได้ เป็นการเยียวยาอดีตด้วยการสร้างอนาคต
เป็นการเปลี่ยนภาพจำของพื้นที่ไปเลยนะคะ จากความกลัวเป็นความหวัง
ใช่ครับ และในมิติที่เป็นรูปธรรม มันก็ทรงพลังไม่แพ้กัน นี่คือโครงการพลังงานลมแห่งแรกของลาว และใหญ่ที่สุดในภูมิภาค
ที่สุดในภูมิภาคเลย
ครับ สามารถผลิตไฟฟ้าได้ปีละ หนึ่งจุดเจ็ดสอง พันล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง และช่วยลดการปล่อยคาร์บอนได้ถึง หนึ่งจุดห้าหก ล้านตันต่อปี
โอ้โห
มันคือหมุดหมายสำคัญที่บอกว่าลาวเอาจริงกับเส้นทางพลังงานสะอาดครับ
นอกจากโครงการพลังงานลมแล้ว ยังมีอีกโครงการที่ดิฉันว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน คือการเชื่อมตาข่ายไฟฟ้า ห้าร้อย กิโลโวลต์ระหว่างจีนกับลาว
อืม
โครงการนี้มันทำงานยังไงแล้วมันสำคัญขนาดไหนคะ
โครงการนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่ชาญฉลาดมากครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า การผลิตไฟฟ้าพลังน้ำของลาวเนี่ยมีจุดอ่อนตามฤดูกาล
หมายถึงฤดูฝนกับฤดูแล้งเหรอคะ
ถูกต้องครับ ในช่วงฤดูฝนที่น้ำเยอะ ลาวจะผลิตไฟฟ้าได้มากจนเกินความต้องการใช้ในประเทศ
อ๋อ ส่วนเกิน
ใช่ ส่วนเกินนี้ก็จะถูกส่งออกไปขายให้จีนผ่านสายส่งนี้
แล้วพอถึงหน้าแล้งที่น้ำน้อยล่ะคะ
นั่นแหละครับคือความฉลาดของโครงการนี้ ในช่วงฤดูแล้งที่ผลิตไฟฟ้าได้น้อยลง ลาวก็สามารถนำเข้าไฟฟ้าจากจีนกลับมาใช้ได้
อ๋อ เป็นการแลกเปลี่ยนกัน
ครับทำให้ประเทศมีความมั่นคงทางพลังงานตลอดทั้งปี
ไม่ว่าจะฤดูไหนก็ตาม
เป็นการสร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
คาดว่าพอโครงการนี้เสร็จเต็มรูปแบบในปี สองพั พันยี่สิบหก จะมีการส่งผ่านไฟฟ้าสะอาดระหว่างกันได้ถึงปีละ สามพัน ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงเลยทีเดียว
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างโรงไฟฟ้าแล้วขาย แต่เป็นการวางระบบนิเวศด้านพลังงานที่เชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านอย่างเหนียวแน่น
แล้วมันเป็นภาพที่ใหญ่กว่าแค่ลาวจีนด้วยซ้ำครับ
จริงเหรอคะ
ครับ ปัจจุบันมีการเชื่อมต่อสายส่งไฟฟ้าระหว่างจีนกับอาเซียน รวมๆแล้วถึง สิบหก สาย มีการค้าขายไฟฟ้าข้ามพรมแดนกันกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง
โห
ซึ่งที่น่าทึ่งคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนนั้นเป็นไฟฟ้าสีเขียว
โอ้โห นี่คือเทรนด์ของทั้งภูมิภาคจริง ๆ
ใช่ครับ
การเติบโตมันน่าทึ่งมากนะคะ จากปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่ลาวมีเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแค่ สอง แห่ง มาวันนี้มีแหล่งผลิตพลังงานกว่า แปดสิบ แห่งแล้ว
ครับ
และคนในประเทศกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เข้าถึงไฟฟ้าได้แล้ว แต่ในขณะเดียวกันการพัฒนาขนาดใหญ่อย่างการสร้างเขื่อนหรือโรงไฟฟ้า มันมักจะมีคำถามเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามมาเสมอ
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ
ในเรื่องนี้เรามีแนวทางยังไงบ้างคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ และดูเหมือนว่าลาวจะตระหนักถึงเรื่องนี้ดี ข้อมูลในบทความระบุว่า ควบคู่กับการพัฒนาด้านพลังงาน ลาวได้จัดตั้งเขตอุทยาน และป่าสงวนแห่งชาติไปแล้วกว่า ยี่สิบ แห่ง
อ๋อ ทำควบคู่กันไป
ครับ ซึ่งมันช่วยรักษาระบบนิเวศ และทำให้สัตว์ป่าหายาก อย่างช้างป่า เสาหลา หมี หรือแม้กระทั่งเสือ กลับมามีจำนวนเพิ่มขึ้นด้วยซ้
โห ดีจังเลยค่ะ
ำ มันสะท้อนความพยายามที่จะพิสูจน์ว่า การพัฒนาและการอนุรักษ์ สามารถเดินไปด้วยกันได้
แปลว่ายุทธศาสตร์ด้านพลังงานทั้งหมดนี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนที่ใหญ่กว่านั้น คือการเปลี่ยนสถานะของประเทศไปเลยใช่ไหมคะ จาก landlocked ที่เคยได้ยินกันบ่อยๆ ไปสู่คำใหม่ที่เรียกว่า land linked
ถูกต้องเลยครับคำว่า land linked หรือการเชื่อมโยงทางบก คือหัวใจของยุทธศาสตร์ชาติของลาวในยุคนี้เลย
อืม
การเชื่อมโยงโครงข่ายไฟฟ้าที่เราคุยกัน เป็นแค่โครงสร้างพื้นฐานอ่อน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานแข็งไปด้วย
เช่นพวกถนนรถไฟอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงลาวจีนที่เปิดใช้ไปแล้ว สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ๆ และถนนหนทางที่เชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
เหมือนกับว่าในอดีตการไม่มีทางออกสู่ทะเลคือจุดอ่อน แต่ตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนจุดอ่อนนั้นให้กลายเป็นจุดแข็ง
ครับ
ด้วยการบอกว่าถึงไม่มีทะเลแต่เราเป็นทางผ่านไปได้ทุกที่
ตรงประเด็นที่สุดครับ คือการเปลี่ยนตัวเองจากประเทศที่ถูกปิดล้อม ให้กลายเป็นฮับ หรือศูนย์กลางการเชื่อมโยงของภูมิภาคแทน
ทั้งในด้านพลังงาน
ใช่ครับ ทั้งพลังงาน การขนส่ง และการค้า นี่คือเป้าหมายสูงสุดของยุทธศาสตร์ทั้งหมด
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ มันคือการเดินทางของประเทศหนึ่ง จากพื้นที่ที่เคยเต็มไปด้วยบาดแผลและความเจ็บปวดจากสงคราม
ครับ
สู่การเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่สำคัญที่ไม่เพียงแต่หล่อเลี้ยงคนในชาติ แต่ยังเป็นความหวังด้านพลังงานให้กับทั้งภูมิภาค
อืม
เป็นเรื่องของการวางแผนระยะยาว ความร่วมมือระหว่างประเทศ และที่สำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนอดีตที่ขมขื่นให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนอนาคต
เป็นการเดินทางที่ยาวนาน และยังต้องพิสูจน์อะไรอีกมากครับ แต่ก็เห็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ผมนึกถึงคำพูดหนึ่งของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่ถูกอ้างถึงในบทความ
ว่าไว้อย่างไรคะ
ท่านกล่าวไว้ว่า ภูเขียวน้ำใสก็คือภูเงินภูคำ ซึ่งตีความได้ว่า สายน้ำที่ใสสะอาด และขุนเขาที่เขียวขจี ก็คือสินทรัพย์อันล้ำค่า
โอ้โห
แนวคิดนี้สะท้อนว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมกับการพัฒนาเศรษฐกิจ แท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกัน ไม่สามารถแยกขาดจากกันได้
เป็นแก่นคิดของการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังต่อไป
ค่ะ
ในขณะที่ลาวกำลังก้าวสู่การเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนอย่างเต็มตัว อะไรคือความท้าทายใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในการรักษาสมดุลที่เปราะบางนี้ ระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจที่ต้องวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นรากฐานของอัตลักษณ์สีเขียวที่ประเทศกำลังสร้างขึ้น
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
และในระยะยาวชาติหนึ่ง จะสามารถเป็นทั้งผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ และเป็นดินแดนที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ไปพร้อมกันได้จริงหรือไม่ นี่คือคำถามสำคัญที่เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปครับ